หนิง ปณิตาเผยมือที่สามไม่มีเงินจ่าย จินอดีตสามีไม่ทำตามข้อตกลง ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวหนิง ปณิตาได้ยื่นฟ้องสาวมือที่สามของอดีตสามีจิน จรินทร์ธรรมวัฒนะ ที่ทำให้ครอบครัวพังจนชนะคดีได้สำเร็จ ซึ่งศาลให้สาวคู่กรณีชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน สาม ล้านบาท แต่ล่าสุดเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่ศาลสั่ง เพราะทางฝั่งของมือที่สามได้เผยว่าไม่มีเงินจ่าย ล่าสุดหนิง ปณิตาได้ออกมาเปิดใจอัปเดตความคืบหน้าเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่าหนิงว่าเรื่องนี้มันค่อยๆใช้เวลา ในเรื่องของตัวเลขมันเป็นการพูดคุยตั้งแต่อยู่ในศาล น้องเขาคงลำบากมากจริงๆ แต่หนิงก็แจ้งน้องว่ามันเป็นกระบวนการที่ถูกพิพากษาเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ยึดตามที่ศาลพิพากษาในคำสั่งก่อน เพราะเขามีเวลาที่จะชดใช้มากถึง สี่ ปี ส่วนจะเป็นยังไงต่อไป ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตถ้ามันจะมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะเราก็ต้องดูว่าระหว่างทางมันเป็นยังไง ตัวหนิงเองก็ไม่ได้เป็นคนใจร้ายอะไรหรอก แต่เวลาที่เราจะให้อภัยใคร มันก็ต้องเห็นการแสดงความจริงใจ มันคือสิ่งที่ทำให้เราต้องดูกันยาวๆ ถ้าระยะยาวได้ความจริงใจตรงนั้น การที่เราจะมีการพูดคุยกันอีกสักรอบ ก็อาจจะเป็นไปได้ตอนนี้มันยังผ่านมาไม่ถึงเดือนเลย ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้มันก็ไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็มีงานที่ใหญ่ขึ้นทุกวัน มีบ้างที่บางวันเราท้อ เหนื่อย แต่ก็เรียนรู้ที่จะแข็งแรงขึ้น หนิงก็หวังว่าเรื่องนี้อยากให้จบ แต่มันก็ยังไม่จบ ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลง บอกถ้าเป็นไปตามข้อตกลง ทุกอย่างก็จบ คนนึงอยากจบมาก แต่อีกคนไม่ยอมจบ มันก็ไม่รู้ว่าจะจบกันยังไง อดีตสามีเรายังไม่ได้ให้อะไรตามที่ได้สัญญากันไว้ถูกต้องไหม หนิงตอบว่า หนิงก็ยืนยันว่ากระดาษหนึ่งแผ่นที่คุณต้องการแลกกับอิสรภาพ หนิงก็ขอให้เขาทำตามข้อตกลง ซึ่งมันคือข้อตกลงที่ทำให้ลูก สำหรับหนิง ถ้าข้อตกลงที่เอาไปพูดแล้วทำให้หนิงเกิดความเสื่อมเสีย หนิงก็ใช้ความอดทนให้ได้มากที่สุด จะพยายามทำให้ดีและมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถามว่าเกี่ยวกับเงินไหมเอาเป็นว่าไม่เกี่ยวกับหนิงเลย เงินกับบ้านต้องเป็นชื่อของนิรินทร์ เอาเป็นว่าหนิงขอไม่ลงรายละเอียดอะไร หนิงพูดตรงๆไปเลยไม่ได้ หนิงทำให้ดีที่สุดกับความรู้สึกของลูกของหนิง ทำให้ลูกรู้สึกดีที่สุด ต้องขอบคุณคุณปู่ที่เมตตาในส่วนค่าเรียน ส่วนที่เหลือหนิงดูแลเองทั้งหมด ตอนนี้ยังอยู่บ้านด้วยกัน แต่แทบจะไม่ได้คุย ไม่ได้เจอกันเลย ความสุขของหนิงเอาไว้ที่หลัง ขอเอาความสุขของลูกเป็นอันดับแรกสำหรับลูกเราล้วนแล้วแต่คิดว่าเขาเข้าใจ เด็กก็คงมีความรู้สึก เพียงแค่ไม่พูดออกมา หนิงเลือกที่จะคุยอธิบาย แต่เขายังยืนยันที่จะบอกว่าโอเค เขาบอกว่าหนูกำลังพยายาม หนูรักแม่มากที่สุด เป็นพลังบวกให้ตลอดเวลา